อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่เปิดโซนจัดแสดงสายพันธุ์กุหลาบต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์โดยมีนายวิรัต ปราบทุกข์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงกล่าวต้อนรับพาชมโซนรวบรวมความหลากหลายสายพันธุ์ของกุหลาบ 220 สายพันธุ์มากกว่า 2,000 ต้นชมมุมถ่ายรูปกุหลาบและมุมต้นประดู่แดงที่กำลังเริ่มบานสะพรั่งพร้อมด้วยดร.อาณดา นิรันตรากูลผู้อำนวยการอุทยานหลวงราชพฤกษ์ณบริเวณรอบโดมกุหลาบอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นายวิรัต ปราบทุกข์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงกล่าวว่าหากนึกถึงไม้ดอกนานาพันธุ์ที่บานสะพรั่งตลอดทั้งปีต้องที่อุทยานราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้มาเติมความหวานให้กับความรักสดชื่นสัมผัสบรรยากาศแห่งความรักท่ามกลางดอกกุหลาบที่หลากสีสันที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้เนรมิตพื้นที่จัดแสดงและรวบรวมสายพันธุ์กุหลาบกว่า 220 สายพันธุ์เพื่อเป็นจุดเรียนรู้และจุดชมดอกกุหลาบสวยๆให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพร่วมกันเก็บภาพความงดงามและในวันที่ 14 กุมภาพันธ์มีกิจกรรม Rose Paradise Walking Tour ไปกับผู้เชี่ยวชาญด้านกุหลาบที่จะพาทุกคนเดินชมดอกกุหลาบกว่า 220 สายพันธุ์เรียนรู้แบบเจาะลึกพูดคุยตั้งแต่วิธีการปลูกขยายพันธุ์วิธีการดูแลพร้อมทั้งกิจกรรมเวิร์กช็อปติดตามต้นกุหลาบไปด้วยกันกิจกรรมดีๆที่คนรักกุหลาบไม่ควรพลาด